อะลัยกุมค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทาน Felafel ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำจากถั่วค่ะ ขั้นตอนแรกสามีจะเอา Felafel วางไว้ที่ขนมแป้งขนมปังนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักพาสลีย์ค่ะ แตงกวาดองค่ะ มะเขือเทศสดค่ะ โรยด้วยเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่นะคะ Finish. Safiha no food.
No.
After. หลังจากนั้นก็ม้วนแป้ง เพื่อความสะดวกในการทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
Sandwich.
แซนด์วิช Felafel แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ
Made in Syria.
Made in Syria <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม